ฮัลโหลทุกคน วันนี้นุ้ยก็มีรับจ็อบมาช่วยเพื่อนถ่ายคลิปนะคะ พอมาถึงนางก็บอกว่า นี่ขั้นตอนแรกนางก็บอกว่าให้ช่วยจัดจานให้หน่อย ก็จะมีปอกไข่แล้วก็จัดผัก โอเคเราก็ตั้งกล้อง
เราขอถ่ายเบื้องหลังมันหน่อย
แล้วก็เลยบอกนางว่าเดี๋ยววันนี้จะขอถ่ายเบื้องหลังหน่อยนะ นางก็ไม่มีปัญหา ช่วยเราสุดฤทธิ์วันนี้ก็ช่วยๆกันนะคะ
เดี๋ยวให้เราเอาเปลือกไข่ใส่นี้เลย นี่ยังไง เราก็มากอง
แบ่งงานกันทำไปแล้วก็ งานจะได้เสร็จไวๆ เราก็ดู enjoy มาก happy happy ได้ทำอะไรใหม่ๆ ที่ไม่เคยทำ ดีเหมือนกันนะ ก็ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะคะ เราก็จัดจานเสร็จแล้วนะคะ แล้วนางก็เรียกให้เราไปดูนางถ่ายคลิป
โอ้ยสวยว่ะ
และนี่ก็คือเมนูในวันนี้ที่เราจะถ่ายกัน 3 เมนู มาถึงขั้นตอนนี้ก็มานั่งฟังนางบีฟงานนะคะว่าจะต้องถ่ายอะไรยังไง ต้องถ่ายทอดความรู้สึกยังไงนะคะ ก็ทำตามที่นางบอกเลย เราเองก็ไม่ค่อยมั่นใจกับเสียงพากย์ของตัวเองเลยอะ่ะ เพราะว่าเรารู้สึกว่าเสียงเราเหมือนเป็ดอะทุกคน
ความยาวไม่เกิน30วิสามารถเปรียบเทียบรสชาติกับแบรนด์อื่นได้จ้ะต้องติด QR code ไม่ต้องงานเปิดฉากแต่พี่นึงนะเปิดฉาก6วิแรกอะให้เน้นดูแบบอร่อยแล้วมีคำพูดที่ใจเพื่อให้ผู้ชมเข้าใจว่าเรากินอะไร ชวนหิวไม่ต้องเดี๋ยวเราไปตัดเอง
ทีนี้นางก็บอกว่าให้เรามาถ่ายซีนกินด้วยสิ แล้วนางก็เห็นว่าเราตั้งกล้องแบบทุลักทุเลมาก นางก็เลยมาช่วยตั้งให้จัดท่าให้ก็ดีเหมือนกัน ก็จะได้ภาพที่สวยวิวสวยแบบนี้ เยี่ยมจริงๆเลยทอ น่ารักมาก ทีนี้เราก็มานั่งรอนางจัดท่าแล้วก็ดูว่ามุมไหนดีมุมไหนสวยนะคะ เราเองเราก็พากย์เสียงไม่เก่งนะทุกคน เป็นคนพูดไม่เก่งเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ก็เลยไม่รู้ว่าจะพูดยังไง ส่วนเสียงที่ทุกคนได้ยินนี้นะคะ คือเสียงที่เวลาหนุยพูดกับตัวเองนะคะ ถ้าเสียงพูดปกติจะเป็นอีกแบบหนึ่ง เสียงอาจจะ แมนๆกว่านี้นิดนึงค่ะ ยังไงก็ฝากทุกคน ติชมได้นะ คอมเมนต์บอกกันได้นะว่าเสียงที่นุ้ยพูดอ่ะมันดีไหม มันเป็นเสียง ที่มันฟังโอเคดูโอเคไหมอ่ะ เราไม่มั่นใจอ่ะ เพราะเรารู้สึกว่าเสียงเราเหมือนเป็ด และตอนนี้ก็ถึงขั้นตอน เริ่มถ่ายทำแล้ว นางก็บอก อธิบายเปิดฝานะนู่นนี่นั่น จกน้ำพริกขึ้นมานะ <laughs> ไม่ใช่จก เอาช้อนควักน้ำพริก เนื้อน้ำพริกขึ้นมา โชว์กล้อง <laughs> ไม่ใช่จก ไม่ใช่จก เราก็ทำตามที่เขาบอกเนาะ นู่นนี่นั่นตามบีบ โชว์กล้องเยอะๆ พอถ่ายไปได้สักพักหนึ่ง คุณแม่โทรตามค่ะทุกคน ไม่รู้จะห่วงอะไรนักหนามาถ่ายคลิปแค่เนี้ย พอรับสายคุณแม่เสร็จแล้วก็ มานั่งถ่ายกันต่อยาวๆ เราก็แบบดูกินแบบ enjoy มาก เพื่อนก็บอกว่า กินแบบสบายๆชิลๆเลย เหมือนที่เราเห็นเขากินกันในคลิปอะ ที่กินแบบแซ่บๆอร่อยๆอะ นั่นแหละ เอาชิลๆสบายๆตามที่เธอถนัดเลย แล้วก็มีการโชว์กล้องมั่งอะไรมั่ง นี่นางก็บอกว่าให้เอาใส่ผักด้วยนะ กินอย่างเงี้ย อร่อย ผักอันนี้อร่อยมาก เราก็กินกินก็ แซ่บจริงๆ ดูดู ทำกินอร่อยอร่อยเล่นหน้าเล่นตา <laughs> เพื่อนบอกให้ทำอะไรก็ทำไป นี่ บอกให้โชว์อะไรก็โชว์ เสร็จแล้วก็ ไปเปลี่ยน ชุดเพื่อถ่ายอีกหนึ่งคลิป เป็นเมนูที่สอง พอจัดท่าจัดทางเสร็จแล้วก็ นี่เป็นไง มีหมุนจงหมุนจานหมุนถ้วย คีบโชว์กล้องไปหนึ่ง นะจ๊ะ คลิปสองคลิปสาม <laughs> แล้วก็โซยเลย เพื่อนบอกให้ กินในเธอ เยี่ยมเยี่ยม <laughs> นี่ผลงานในวันนี้ของเรา
อือหือ ทุกคนคือแบบหนึ่งเมนูที่กินคลีนก็แซบได้ทุกคนเข้มข้นมากกระปุกใหญ่เปิดกระปุกมาก็หอมแล้วทุกคนพอเขาทำสดเป็นน้ำพริกที่ไม่ค่อยติดหวานนะเป็นเผ็ดแบบแซ่บเลยพอเราเคี้ยวไปจิ้มไปเนี่ยก็ได้ความหมูสับเข้าไปด้วยกับผักยังฟินเลยอะแกอย่างที่หวงแบงค์แดงมีทอนอย่าลืมกดในตะกร้านะ
และนี่ก็คืออีกหลากหลายผลงานนะคะที่เราไป ช่วยเพื่อนถ่าย ก็ถ้าใครสนใจก็ไปตาม ซื้อของกับช่องนางได้นะ ยังไงก็ฝากผลงานของเราไว้ด้วยนะ
ไม่ปกติหรือมาช้ามาน้อยมาแบบกับเราก็ไม่ได้แก่นะ
รับรีวิวนะคะถ้าใครสนใจ
แต่คนที่ฉีดยาคุมหรือทานยาคุมเป็นประจำจะบ่นตลอดว่าประจำเดือนเนี่ยมาน้อยมาก
นี่นางก็ ใช้เราถ่ายหลายคลิปเหมือนกันนะเนี่ยแสดงว่าอะไร ติดใจ
ตอนมีประจำเดือนเนี่ยแนะนำให้ทานค่ะกลิ่นหอมเนี่ยเขามีโปร
หรือเปล่า นะคะยังไงก็
flash sale หนึ่งค่ะกรอบมากๆแถมยังอร่อยด้วยค่ะทุกคนในเรื่องการขับถ่ายก็อร่อยกินกับต้มจืดก็ได้กินเพียวๆก็ได้กับส้มตำก็ได้ด้วยนะ
ส่วนเราจะผันตัวไปเป็น influ เมื่อไหร่ ยังไม่รู้เลยค่ะ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่สนุกมาก
ให้เนื้อสัมผัสแบบกรอบๆเลย ค่ะทุกคนกินเพลินสนุกมากอย่าลืมกดสั่งในตะกร้าด้านล่างกันนะ
Have a nice day ค่ะ